You are on the red team.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
ยักษ์คำราม
หลีกทางไปซะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
Dragon and Slayer have appeared.
First blood!
ไม่มี คำว่า
Dragon has been defeated.
นักรบทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
An ally has been defeated.
หลีกทาง
An ally has been defeated.
ความ ชั่วร้ายจะต้องปราชัย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Defeated an enemy. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
Slayer has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ เอานี่ไปกิน
Enemy ultimate.
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
An ally has been defeated.
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ความชั่ว ร้ายจะต้องปราชัย
Shut down. Double kill. You have been defeated.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Dragon has been defeated.
สุดยอด
นักรบทั้งหลายจงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเรา
An ally has been defeated.
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
An enemy has been defeated.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่างความชั่วร้ายจะ
Defeated an enemy. Double kill. Enemy ultimate. Your tower has been destroyed.
เอานี่ไป
Shut down. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ของเราถูกโจมตี
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน
Have evolved.
Your tower has been destroyed.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Enemy ultimate. Shut down. You have defeated an enemy.
ยา ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ ความเข้มแข็งและศรัทธา เป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
Your team has destroyed a tower.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ อยู่ด้วยกันก่อน ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
Enemy ultimate.
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Onslaught. Shut down.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
Your tower has been destroyed.
เราต้องเผชิญหน้า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เพื่อปกป้องแสงสว่าง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอานี่ ไปกิน
You have defeated an enemy.
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
An ally has been defeated.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ เราต้องเผชิญหน้าความ
An ally has been defeated.
มืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
Your tower has been destroyed. Enemy bloodbath.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่มีคำว่า
Your tower has been destroyed.
ในพจนานุกรมของข้า
An ally has been defeated.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
หลีกทางไปซะ ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอา
Enemy dominated. An enemy has been defeated.
ข้าจะคงอยู่
Enemy double kill.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ระวัง Dark Slayer ให้ที
An ally has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
เราต้องเผชิญหน้า เพื่อปกป้องแสงสว่าง
Enemy legendary.
ความชั่ว ร้ายจะต้องปราชัย
You have defeated an enemy.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ป้อมในของเราถูกโจมตี ช่วยดู บ้านของเรากำลังถูกโจมตีนาตายา
ไม่มีคำว่ายอม
Your tower has been destroyed.
ในเอานี่ไปกิน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
หลีกทางไปซะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
Infinite Slayer has been defeated.
นักรบทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ เอานี่ไปกิน
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Ultimate. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ในนามแห่งเอานี่ไปกิน
Ultimate. Shut down. Ace. Victory.